หลังนะคะ ก็เป็นแกะสลักลวดลายประมาณนี้นะคะ เป็นทั้งแผ่นเลยนะคะ เป็นทั้งแผ่นเลย จะตั้งโชว์แบบนี้ก็ได้ ใส่แท่นวางแบบนี้ตั้งโชว์แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วสีของเขานะคะก็มีความฉ่ำมากๆ สีของเขาก็คือมีความฉ่ำมากๆ จะเป็นสีขาวอมฟ้านะคะ สีขาวอมฟ้าแบบนี้นะคะ สีขาวนะคะบ่งบอกให้นะคะส่งเสริมในเรื่องของความโชคลาภโชคดี โชคดีโชคลาภนะคะ ดึงดูดโชคลาภมาจากทั่วทุกสารทิศ แล้วสีฟ้านะคะส่งเสริมในเรื่องของชีวิตดีขึ้นแบบไม่มีที่สิ้นสุด แล้วการแกะสลักลวดลายมังกรคือชัดเจนดุดันน่าเกรงขามนะคะน่าเกรงขามสง่างามนะคะ ท่านใดที่อยากได้ไปเสริมบารมี จะสวมใส่เองหรือว่าจะตั้งโชว์ที่บ้านก็ได้นะคะ เพราะว่าพาราเขาแรงนะคะ พาราเขานะคะจาก 4,000 วันนี้แม่ค้าปล่อยโปรให้เลยนะคะ ในพาราเพียงแค่ 3,500 เท่านั้นนะคะ แล้วสีเขาฉ่ำนะคะ สีเนียนทั้งก้อนแบบนี้สม่ำเสมอเป็นงานมายาก เป็นงานมายากมากๆเลย